นะไอ้ตัวนี้ นะ
ไอ้เพชรตรงนี้ ยกมัน
อ่ะ
ไอ้พวกตรงนี้ แก้ว
มันดึงรอบที่หว่านะมันดึง
โอ้สวิงหมุนโทษ
เดี๋ยวนะรับพี่แป๊บ
ยายสุดเริ่ม
เดี๋ยว
สุดปั๊บลงยากเลยเนาะ
ชากไม่ไหลเลยนะ
เออ
เงา เงาเลย ระวัง
ไอ อย่าเลยก็ได้เอาสาวลงมาแล้วดึงออกมาเพชร ดึงมาฝั่งนู้น เวลาลงสาวลงอ่ะดึงมา ให้ลงใต้กระบะก่อน
นะ วางขาก่อน
เอาเลยเอาช่วยเลย
ไม่
ใจดี
ไง ว่าเดี๋ยวได้ของชิ้นน้อยหรอวะ
แล้วแต่จอยกับ จอยก็โดนเฮียแล้วไปกินข้าวก่อนพักก่อน
อ๋อพลิกลงนี่ไหมเพื่อน
ฮะ
พลิกลงมานี่ไหม
เออที่ลงเลยเฮ้ย
ลองพักไทยนะ
ลงสติ๊กเกอร์ด้านไหนเออด้านนี้ลงได้ด้านนี้ลงได้
เอาด้านนี้ลง
เออลงมาเลย
ลองหนีมือเด้อ
ไม่นะ
ไปกินข้าว ลองเลย
โอ้โห ลงมาแล้ว3อย่าง มอมเลยครับ ช่างโม พูนะช่างหนุ่ม เลตุ้มเป้ครับ
หมุนปุ้ยๆครับหมุนปุ้ย
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนครับ เหลืออีก2อย่าง จอยหัวใจ กับจอยคอนโทรล ครับมอเตอร์สวิงขึ้นมาแล้วครับ โอ้ น้ำมันเกียร์ก็แห้งนี่หว่า นะเวียงมาตอนนี้เลยก็ได้ มาทางนี้เลย
ขึ้นมา
ไปเลย
ครับมอเตอร์สวิงครับ
อันนี้เอาไว้เหมือนเดิมนะพี่
เออไว้เหมือนเดิมไว้เนี่ย
ระวังลื่นเด้อ
ปล่อยไปด้วย
เดี๋ยวเลื่อนไปกัน เอาลงไป
ก็หาอะไรครอบไว้
เออต้องหาอะไรปิดด้วย
ไม่เดี๋ยวเราโมซีนมาอยู่นะ
อ๋อ
ผมเ
นายเดี๋ยวพี่ปล่อยให้ พวกเครื่องยังไม่ทำ จะได้นาย สุดแล้ว
ตั้งขวาซ้ายก่อนก็ได้แล้วลากเข้าไป แม่มานี่ปวดตัวนี้ ลงมาแล้วครับสองตัว ปั๊มมอเตอร์สวิงเหลือเพลกับจอย เรียบร้อย ปั๊มออกมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ เพลมอเตอร์สวิงจอย
มอใส่อะเนี่ย ฮะ ใส่เร็วแท้นั่งกัน ไหนเรื่องละโม
แน่นตัวนี้แน่นนะ
ฮะ
แน่น
โอ้แน่นอยู่แล้วนอนตัวน่ะ
หมดสิทธิ์แรงอย่างเดียว
ยาว
ฮะ
แน่น
นุ่ม ต้นได้ป่ะ
ฮะ
ไฟฟ้าแล้ว
เอาเฉพาะฟ้าน่ะ
ฟ้าไหนฟ้าบนนะ
ตัวนั้นก็รั่วไม่ใช่นี่ รั่วไหมห้องเกียร์ไม่รั่วนะห้องเกียร์ รั่วฟ้าบนอ่ะ นั่นแหละ
เนี่ย
ช่วงนั้นแหละ
น็อตล่างนะจับล่าง
น็อตอยู่ล่างวะ
ใช่
อยู่ล่างวะ
น็อตอยู่ล่าง
ถ้าเราดึงห้องเกียร์ขึ้น ไหนง่ายกว่า
ดึงนั่นเหรอครับง่าย
ล่างง่ายกว่าใช่ไหม เออเอาแค่นั้น
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
บล็อกยาว
เพชรอะไรแป๊บมาต่อ แป๊บสั้นน่ะถ้าเรากันนุ่มมีป่ะ มาต่อดับบล็อก
หักไปหัวละมวย
มีตัวเดียว
ฮะ
ตัวยาวอ่ะ
ตัวยาวตัวเดียว
ถ้ารู้ว่ากินเหล้าผสมจะกินนะมั้ง
ได้ไหมตัวยาว
ตัวยาวจะมีจังหวะ
แป๊บดีกว่าพี่
รือกระจายเลยครับทีมงานนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ เจอทีมงานช่างอ้นไปกระจาย
กันแย่ป่ะ
ฮะ
ดีไวช่างอ้น
เอาละครับเริ่มแล้วครับลงมาทีละชิ้นนะครับตอนนี้ครับ200รุ่น8ครับย้ายเครื่องมือใส่อีกครั้งนะครับตอนนี้ครับ
แล้วฟังน้ำตรง
ขนมกักตุนเพียบเลยครับวันนี้
อันไหนนะครับ
ใส่ control ก็รอจะลงอย่างนี้แล้วครับ
อันไหนนะครับพี่ ครับ ใช่ใช่ครับ ได้ได้ได้ ครับ โอ้ยขายประกันเสียงหวานเสียง
ใช่ไหม
ลอง
เดี๋ยวเราเอาตังค์เนาะโมมันพูดไปกันแล้วมันจะเอาตังค์เราเนาะ
พอไม่โอนตังค์ให้มันทีมันด่าชิบหายเลยบอกคุณไม่จ่ายค่าประกันนะเดือนนี้ปีนี้ โอเค
โอเค ออกมาแล้วปั๊ม
หวานขนาดเลย
เดี๋ยวนะพี่ขึ้นก่อนแป๊บนึง
สวัสดีค่ะคุณศิลพงษ์นะคะ
รู้จักชื่อกูจากกับลูกเมียกูเลยนะบอกไง
โอ้ยรู้จักคอดเบอร์หมดแล้วเนาะ
โพดขึ้นมาผลักหัวเนี่ย
ระวังหัวมันไหลนะ
เออผลักหัวไปเออผลักไปเรื่อย ผลักไป
ไปเรื่อย
ผลักไปเออผลักไป
ไปเรื่อย
หมุนไปเลยหมุนไปเลย
โอเค สาวลงแล้วดึงปั๊มคนหนึ่งดึงเข้าท้ายรถเลยเอาสาวลง
โอเค
ค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวเหล็กมันจะรูดลงมา
มันมาทั้งยวงอะ
โอเค แจ๋ว
เย้หล่นทับตีนนะเครื่องเขาพังนะ
ประแจไม่หยิบออกก่อนเพชรนะ
เดี๋ยวนะของ
เอาออกเลย
ด้านล่าง
ประแจเออ
ไปเลยนาย ไปไม้เรื่อยเลยลงไม่ทันนะ
น้ำเข้า
นี่ครับวันเดียวครับกระจายครับหรือเกลี้ยงตับ
เนี่ย
หรือจริงทำจริงนะครับ ไม่โมเม วันนี้ลูกมือเยอะหน่อยนะครับ
อีกได้อีก
น้องๆหลานๆเพียบเลยมากันวันนี้
สุดเลยนาย ไปล่าสุดเลยไปยันมาเลย
เดี๋ยว
อีกอีก อีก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 
ไอ้ คอหลังรั่วป่ะโม สินคอหลังรั่วไหมเปียกว่ะ
ข้อหลังไม่น่ารั่วพี่อ้นน่าจะน้ำเข้า
หน้าปั๊มเปียกว่ะ
เปียกสนิมแดงถึกเลย
สนิม
เหรอ
กินอะไร
ได้อยู่แสดงว่าไม่รั่วคอหลัง